สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะคะเราก็จะมา ทำต้มยำกันจ้ะ เราก็ทำต้มยำซี่โครงหมูนะคะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นอาหารมื้อค่ำค่ะ ก็นี่เลยจ้ะ เป็นต้มยำซี่โครงหมูนะคะ ก็ต้มค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคะ มา มารับประทานนะคะ ก็จะเป็นต้มโคล้งค่ะ เป็นต้มแซ่บนั่นแหละจ้ะ เป็นต้มโคล้งนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ใส่ซี่โครงหมูนะคะ ตุ๋นนะคะ แล้วก็จะมีขิงข่าตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ มีเห็ดฟางด้วยนะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมตักนะคะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ ต้มยำซี่โครงหมูค่ะ ก็จะเป็นต้มโคล้งนั่นแหละค่ะ ทุกคนเนาะ ซดน้ำเนาะ วันนี้ฝนตกจ้า เราก็ไปซื้อของมานะ วันนี้ไปซื้อ อ่า ของนะคะที่ห้างค่ะ ทุกคนค่ะ ก็จะเป็นของใช้จำเป็นเนาะสำหรับคุณสุภาพสตรีนี่แหละค่ะ นี่เลยจะเป็นยังไงบ้าง เป็นตาแซ่บบ่ทุกคนค่ะ ก็จะมีเห็ดฟางนะ มีซี่โครงหมูนะ แล้วก็นี่แหละเป็นต้มยำซี่โครงหมูค่ะ ต้มโคล้งของเรานี่แหละจ้ะ หิวแล้วจะหอมกรุ่นมากค่ะ ก็จะมีเครื่องเทศนะคะ ก็จะเป็นแบบนี่แหละ ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้นะคะทุกคน หอมผักชีนะคะ ก็โรยไปตามนี่แหละค่ะ เครื่องเทศของเรานะจ๊ะ ก็จะมีเห็ดนางฟ้า มีเห็ดฟางค่ะ เราก็ชอบอะไร ก็ใส่ลงไปได้นะคะ เพราะว่าเป็นต้มแซ่บจ้ะทุกคน อันไหนที่จะทำให้แซ่บก็ใส่ได้หมดจ้ะ มีลูกโดดด้วยนะ แล้วก็มีมะเขือเทศจะใส่ลงไปนะ ต้มตุ๋นให้เข้ากันจ้ะ จะได้มีน้ำซุปที่หอมนะคะทุกคนค่ะ นี่คือได้ที่แล้วค่ะทุกคนก็มาชิมแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้าข้าวค่ะทุกคนคะ มาเด้อ มาทานข้าวด้วยกันจ้ะ เราก็จะนี่เลยค่ะ ตักทานเรานี่แหละจ้ะทุกคน ชามเดียวนะคะ ถ้วยเดียวค่ะ ชอบอะไรก็ตักอันนั้นนะคะ ชอบเห็ดฟางเราก็เอาเห็ดฟาง ชอบเห็ดนางฟ้านะคะ เราก็เอาเห็ดนางฟ้าได้จ้า ก็ตักตามที่ใจเราต้องการนั่นแหละจ้ะทุกคนเนาะ ถ้าเหลือก็ทานพรุ่งนี้จ้า มาเด้อ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ คือจริงๆเป็นต้มยำซี่โครงหมูนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ เราก็อยากจะทานต้มยำกุ้งเนาะ วันนี้ก็ซื้อกุ้งมาค่ะ ก็จะเอากุ้งนี่แหละ เอากุ้งใส่ลงไปในต้มยำเนี่ยจะเป็นรสชาติไหนยังคิดอยู่ เพราะว่าอยากจะทานกุ้งค่ะทุกคน ดูนะคะ เออ คือเราก็จะเอากุ้งนะคะ ใส่ลงไป ก็จะเป็นต้มยำกุ้งนี่แหละค่ะ นี่เลย ค่ะ นี่ไงคะ เราก็เอากุ้งลงไปนะคะ มาดูกันค่ะทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าอยากจะทานเนื้อกุ้งค่ะ อยากจะทานเนื้อกุ้งค่ะทุกคน เนื้อกุ้งอ่ะก็ไม่ต้องต้มมากนะ ไม่ต้องต้มเยอะ ถ้าเยอะจะแข็งนะคะ ก็เอาลวกพอสุกแล้วก็เอาขึ้นได้เลยจ้ะ ก็จะได้ทานเนื้อกุ้งด้วยนะคะ นี่คือสูตรเคล็ดลับนะคะ ต้มยำซี่โครงหมูแล้วเราก็จะมีกุ้งด้วยเลย นี่เลยค่ะ เนื้อกุ้งก็จะหวานนะคะทุกคน เออ นี่เลยค่ะ ตักน้ำซุป นี่เลย เป็นชามพิเศษของเรานะคะ โอเคค่ะ นี่เลยค่ะ ทุกคนคะ มาทานด้วยกันเด้อ จ้ะ